สวัสดีครับทุกคนมาพบกับช่อง
I N N
R N The Family
I N The Family นะครับ วันนี้มาเกาะญวนนะครับ มาให้อาหารปลาอีกแล้ว หลังจากหลานนิว
หายไปนาน
หลานนิวหายไปนานมาก
กลับมาแล้ว
หลานนิวหายไปนานมากกลับมาแล้วนะครับ ก็ไปรับจากโรงเรียนมาแล้วก็จะมาให้อาหารปลากัน
เย้ไม่ให้เลยแบบ
เป็นไงนิวปลาเยอะมากเลย
Oh no! เปียกแล้วเปียกเปียก
เราไม่ได้มานานเท่าไหร่แล้วนิว
ห้าปีค่ะ
ถึงที่ไหนล่ะ ปีเดียวเองมั้งแต่โตขึ้นเยอะเลย
ค่ะ
ปลาโตขึ้นเยอะเลย
ไม่ได้มาหาปลานานหน้าเหมือนปลาคาร์ฟเลยเหมือนแล้วนะ
ฮะ
สาว
ตัวใหญ่มาก
เอาเอา อย่าเขาดูน้องนิวยาย
โอ้ยาย
ดูยายด้วย อย่าเขาดูยายหน้าขมำนะ
น่ารักอ่ะตัวใหญ่มากเลย
ตัวเล็ก
ตัวเบ้อเร่อเลย
น้ำมันกลัว
อาหารปลาหมดแล้วปลาหมดแล้ว ฮะ
นี่มาลูกมา มาแล้ว
นิวเป็นไง อากาศดีไหม
บรรยากาศร้อนแต่สวยมาก
สวย
เต็มเลย
ปลาเยอะมาก
กามันท้องป่ะเนี่ย ได้มาท้อง
ทำไมมันมาหาแต่เราอะ
ว่าเราเนี่ยเหรอ
จะมาขอของกิน
น่ารักอ่ะ นะนะนั้นนั่นไม่กินของสวย
ไอซื้ออาหารปลา
ซื้ออาหารปลา
เจ้าตู
นู่นนะครับ คุณลุงอยู่ข้างบนนะครับ
โอ้ย
ทำอะไร
ซื้ออาหารปลา
รอรับ
รอรับ นะ
เออ
อาร์ตตอนตอนเอาตังค์ใส่ตะกร้าเข้าสาวไปเดี๋ยวพอได้อาหารเขาโยนมา
นู่นเขาเอามาแล้ว ลุงเขามาแล้ว
ว้าวเยี่ยมเลย
มาแล้ว
เย้
ไปให้
นี่สองถุง
อ่า เดินทั่วเลยเป็นไงร้อนไหมล่ะ
ไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนเลยแต่เหงื่อแตก เป็นอีกหนึ่งจุดพักผ่อนของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ถ้าใครมานครสวรรค์ก็มาช่วงเย็นๆนะครับเขามาให้อาหารปลาแล้วก็ เดี๋ยวเขากำลังจะทำเดินเล่นอากาศดี
อ้าวมี
ให้ปลาให้อาหารปลาไม่ได้เอามาเททิ้ง นิวแล้วนิวได้ดูวันนั้นป่ะ นิวได้ดูวันนั้นป่ะ โอ้ยมีปลาด้วยนี่ว่า
อ๋อปลาตะเพียนนะเปล่า
ใช่เหรอ ตะเพียนหางแดงตะเพียนหางแดง เนี่ยนิวได้ดูนะป่ะที่ทำอย่างเงี้ย
อะไรแม่นะฮะฮะ ดูหน้าดูหน้าหลาน ไปแล้วไม่เข้าใจยาย
ดึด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  หวายไม่ใช่ปลาตะเพียนหางแดง แดง
นิวนี่เขาวาดรูปสวยเลย
ใช่สวยมาก
แล้วดูผม ดูทำ
เวลาโลกมันจอย
อ้าวยายไม่ไหวแล้วทุกคน
เดี๋ยวเอาหนึ่งสองสาม
อะไร
หนึ่งสองสาม แค่นี้ดึง
ทำอะไรกันนะนะ
ล้างมือ
แล้วไปล้างแล้วงั้นเดี๋ยวเขาดูแขนขาดน้ำแรง โอเคทุกคนก็เตรียมกลับบ้านแล้วได้ขนมของกินมาเยอะเลยไปแวะตลาดมา
ไปตลาดริมน้ำ
ก็ให้อาหารปลาแค่นั้นแหละ โอเคครับผมยังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย
อ้า